สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี รถอีแตนของส.เจริญยนต์จังหวัดบุรีรัมย์ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจ่าบอยมีแตนมานำเสนอนะฮะ เป็นอีแตน สี่ล้อมือสองบิวใหม่นะครับ เครื่องยนต์คูโบต้าสิบเอ็ดแรงนะครับ มีเล่มทะเบียนนะครับ คันนี้ สวยๆเลยโครงสร้างแข็งแรงนะฮะตัวนี้ โครงสร้างแข็งแรง ช่วงล่างก็ เป็นเหล็กรางหน้าสี่ครับ สวยเดิมทั้งเส้นนะครับ สวยๆเลยไม้สวยนะครับพื้นสวย นะครับ ห้าเกียร์โตโยต้า บี ยู นะครับตัวนี้ ระบบเบรกเป็นเบรกน้ำมันนะฮะ เบรกน้ำมัน รถโครงสร้างดีครับคันนี้ ใหญ่ๆนะครับ ค่อนข้างใหญ่แข็งแรงนะครับ พื้นเหล็กนะครับตัวนี้เป็นพื้นเหล็กนะฮะ พื้นเหล็กสวยๆเลย นะฮะ เบรกน้ำมันซัดซีหน้าสี่สวยเดิมทั้งเส้นไม่มีดามไม่มี ครับเพลาท้ายก็เป็นเพลาใหญ่อยู่นะครับหกน็อตนะฮะ ยางก็สวยอยู่นะครับ นะครับ โครงสร้างสวย แข็งแรงแข็งแรงนะครับพร้อมใช้งานนะครับคันนี้ ใช้งานได้เลยนะครับ เดี๋ยวลองสาธิตลองขับให้ดู อีแตนสี่ล้อ เข้าไร่เข้าสวน ลั่นดีจังท่อเนี่ย สำหรับท่านใด หารถใช้งานก็โทรศัพท์มาพูดคุยติดต่อกันนะครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า หก ห้า เก้า หก ห้า ศูนย์ หนึ่ง นะครับ สามารถแอดไลน์ได้เลยนะครับเบอร์นี้